โห ของโปรดเลยอ่ะ นี่ไม่ได้กินเค้กมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย
ทำไมไม่ยอมกินล่ะ มัวแต่ห่วงเรื่องอ้วนอยู่ได้ ไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนเลย
ก็ล่ะมันชอบว่าชุดฟ้าตึง
แล้ว ตอนนี้เขาเป็นไงบ้างอะทำอะไรอยู่
ก็ เห็นว่าขายของอยู่กับเพื่อนมั้ง
อืม
แบบหุ้นๆกันน่ะ เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรหรอกถามอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบ แต่เห็นอาม่าบอกว่าขายดีนะ ขยายหลายสาขาเลย
ฮิรัน
ไหม
คือพอดีเมื่อกี้เถียงกันกับเพื่อนนะคะไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยใช่คนในคลิปขายถูกหรือเปล่าคะ บังเอิญเนาะ
นั่นดิ บังเอิญจัง
อืม
นี่เป็นไงบ้างอะสบายดีเปล่า
สบายดีฮิรันน่ะ
อืมสบายดี
อืม เหมือนพรุ่งนี้เรามีนัดกันนี่ใช่ปะ
น่าจะใช่นะเหมือนพ่อพูดได้ฟังอยู่
อืมดีเลยเราไม่ได้เจอฮิรันตั้งนานมีเรื่องจะคุยเยอะเลยอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไปคุยพรุ่งนี้เจอกันนะ อืม โทษนะคะ ใหม่รู้สึกคุ้นหน้าคุณมากเลยอะเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
เออ อันนี้ฟ้ารุ่งเป็นผู้ช่วยเราแล้วก็อันนี้เดือนใหม่นะเป็นเพื่อนตอนมัธยมของเราเอง
สวัสดีค่ะ
ฟ้ารุ่ง คุณนั่นเองอะจำได้ปะ นี่โหโลกกลมมากเลยนะคะเนี่ยไม่คิดว่าจะเจอคุณในร้านแบบนี้แล้วอีกอย่างคุณก็ดูมาไกลมากด้วย
เออที่ สองคนนี้รู้จักกันมาก่อนเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกฮิรันเมื่อ2-3 ปีที่แล้วอะใหม่ไปทานข้าวที่ร้านนึงมาแล้วก็เจอคุณเขาทำงานอยู่ที่นั่นก็ว่าอยู่ทำไมหน้าตาคุ้นๆ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะคะ ใหม่ไม่กลัวแล้วเผื่อคุยงานกันอยู่ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม ฟ้าเดี๋ยวก่อนฟ้าฟ้า ฟ้า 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 ฟ้าถ้าเป็นเรื่องเดือนใหม่นะมันไม่ได้มีอะไรเลยพ่อสั่งให้ไปเราก็ต้องไปอากาศก็ต้องไป
ประเด็นคือถ้าไม่เจอเขาวันนี้เราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
ก็มันเป็นเรื่องในครอบครัวเราไม่มีอะไรที่เธอต้องรู้
โอเค งั้นเราไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่เราขอบอกไว้เรื่องหนึ่งสิเรื่องที่เธอควรรู้น่ะ ว่าที่คุณเดือนใหม่เขายิ้มยิ้มเหยียดแบบนั้นน่ะ เพราะเขาคนนี้แหละ ที่ทำให้เราถูกไล่ออกจากงาน และเขาคนนี้แหละ ที่พนันกับเพื่อนว่าเราเป็นผู้หญิงในคลิปที่ขายถูกหรือเปล่า ซึ่งคลิปนั้นถูกผลิตออกมาโดยคุณฮีรันเถากุหลาบ คนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งเหยียด ก็สมแล้วล่ะ ที่ทั้งสองคนจะจบที่เดียวกันมา
ฟ้า
เราได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เรื่องของลูกท่านนิวัฒน์กับลูกของคุณเปี่ยมยศเนี่ย เรากำลังรออยู่เลย ว่าเธอจะบอกความจริงเราเมื่อไหร่
แล้วเราเคลียร์กันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะไม่จริงจังอะไรกันน่ะ
เคลียร์ แล้วเราก็ไม่เคยคาดหวังอะไรเลยถ้าพ่อเธอมันไม่ให้ความหวังอะไรกับเราอะ
พ่อพูดอะไร ฟ้าพ่อเราพูดอะไร
อยากรู้อะไรก็ไปถามพ่อเธอเองดิ